โอ้เจ้าขุน ยิ้มหวานหน่อยนะครับถ่ายรูปถ่ายรูปเชียร์
ถ่ายไปแล้วเสร็จหมดแล้วครับ
นี่เป็นบรรยากาศที่สุวรรณภูมิ ลักษณะเหมือนไปส่งเรียนเมืองนอกแต่ไม่ใช่ ส่งไปเที่ยว นี่เป็นแฟนๆของเจ้านายนะครับ ซึ่งวันนี้เจ้านายจะไปเที่ยวทริปกับ ครอบครัวนะครับ ไปประเทศแอฟริกาใต้ทวีปแอฟริกานะครับ ก็มีน้องๆมารอตั้งแต่ประมาณ สี่ห้าโมงเย็นนะครับ มารอตั้งนานแล้วนะครับ แล้วก็เราเพิ่งมาถึงปรากฏว่าคง กะเวลาผิดพลาด เรามาถึงที่นี่ประมาณสองทุ่มนะฮะน้องๆที่นี่รอประมาณ สามสี่ ชั่วโมงนะโอ้ขอบคุณน้องๆทุกคนเลยเราไม่ทราบว่าจะมีคนมาส่งเยอะขนาดนี้
ไม่มีเอาโดรน
ไม่มีไม่มี <laughs> no สิ นะฮะตอนนี้ก็ โอ้ sorry sorry ได้เลยได้เลย ฉันยกมือไปเลย ถ่ายรูปถ่ายรูปได้เลย เอ้าถ่ายครบถ่ายครบหรือยังครับ มีใครไม่ถ่ายอีกเข้าเข้าไปถ่ายเลยนะเดี๋ยวไปละ ขอบคุณครับ อันนั้นอันนั้นฝั่งลูกอันนี้ฝั่งพ่อนะฮะ พ่อก็จะมีรุ่นใหญ่มาถ่ายรุ่นเล็กก็จะไปถ่ายกับลูกนะฮะตอนนี้สังเกต นะฮะก็มาอยู่ตรงนี้ นะครับเดี๋ยวเออเรื่องดีพี่ ครับไปไหนละ ขอบคุณมาก นะตอนนี้ก็จะเดี๋ยวจะ ทุกคนก็จะทยอยเช็คอินเข้าไปนะฮะ เจ้านายก็ยังถ่ายรูปนะฮะวันนี้เปิดให้ถ่ายรูปเต็มที่ เราเปิดให้ถ่ายรูปทุกคนนะครับที่อยากถ่ายอ่ะมีใครยังไม่ถ่ายอีกไหมมีใครยังไม่ถ่ายอีกไหมอ่ะ เธอดาวเธอจะไปอยู่กับเขาเป็นอาทิตย์เธอหลบมานี่เลยเธอจะไปกับเขาเป็นอาทิตย์คนนี้ไปร่วมทัวร์ด้วยนะครับดูขอดูพาสปอร์ตก่อนนะครับมาเปล่าอ่า คุณจะไปร่วมทริปคุณมันต้องถ่ายตอนนี้เดี๋ยวไปถ่ายที่ อ่าอ่ะรู้สึก จะมีคุณบอยพิษณุอ่าเข้ามาดูไลฟ์นะครับอ่านี่คืออันนี้คือเจ้าของเจ้าของทัวร์
สวัสดี
ดูป้ายหน่อยซิอะไรนะทัวร์อะไร
ว้าวโอเค
ดีว่า Vacation นะฮะป้ายไปไหนละ
ไปเก็บ
ก็ป้ายเก็บไปแล้วเดี๋ยวเราจะไปสนุกกันตามที่เราได้ประกาศขายทัวร์ไปเป็นระยะเวลาประมาณเกือบครึ่งปีสำหรับทริปแอฟริกาใต้กับเอ่อเป็นเหมือนทริปกับพ่อเจแม่ปิ่นและสามเจ้านะครับนี่คือคุณจีจี้ เอ่อเป็น ซี อี โอ ของบริษัทดีว่า Vacation สวยงามนะเธอสวยนะคุณปิ่นนะ สวยงามทริปนี้ทริปนี้เดี๋ยวเราจะดูแลลูกค้าอย่างให้เต็มเต็มที่สนุกกันเต็มที่เขาบอกมีเซอร์ไพรส์หลายอย่าง
ใช่ค่ะ
นะหกสิบท่าน
หกสิบห้าค่ะ
หกสิบห้าท่านจะมีความสุขกับพวกเราตลอดทริป ห้า หก เจ็ด วันนี้ที่ทวีปแอฟริกาไม่ใช่ไปดูในป่าซาฟารีอย่างเดียวนะคนอย่าคิดว่าแอฟริกาใต้มีแต่ป่าซาฟารีไม่ใช่สวยมาก landscape โจฮันเนสเบิร์กเมืองของประเทศเราหน้าผาทะเลอะไรสวยเหลือเกินอ่ะอ่ะตอนนี้เขาไม่อยากดูเราแล้วเขาอยากดู
โอเค
ดู
โอเคค่ะ
ขออยู่ในไลฟ์พ่อเจได้ไหม
อันนี้นี่ไลฟ์พอเจอ่ะคุณสวัสดีครับไปไหนครับ
ไปเซาท์แอฟริกาครับ
ไปเซาท์แอฟริกาเหรอครับคิดว่าจะเจออะไรที่เซาท์แอฟริกาบ้างครับ
เจอเสือสิงโตฮะ
เสือสิงโต
มันไม่มีมีปะ
แล้วไม่คุณต้องทำอะไรไปรีวิวสิงโต
แล้วก็อาจจะเจออูเวเวเวอูทวนเวเวอูเวโมซาร์นะฮะ
อ่านี่เป็นดาแฟนคลับนะครับคิดว่าแอฟริกาเจ้านายไปแอฟริกาควรจะมีชื่อตั้งชื่อตัวเองนะครับคิดว่าถ้าคุณเป็นชาวแอฟริกาต้องตั้งชื่อตัวเองว่า
อูบูบูบูเวอูทวนเวเวอูบู
เจ้านาย
เจ้านาย
แล้วคุณเจ้าหมุดนะครับ
อูบูเวเวเวอันนี้เวเวอูบูเววัฒนศิลป์
โอเคนะฮะอ่าเดี๋ยวเราจะเข้าอันนี้ก็เป็นบรรดา staff ของ Diva Vacation เป็นคุณเชอร์ คุณเชอร์เป็นแม่บ้านลอนดอนนะครับนี่เธอบินมาจากลอนดอนเพื่อเพื่องานนี้
เพื่องานนี้เลยค่ะ
ขอบคุณมากคุณเชอร์นะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไกด์หนึ่งไกด์สำคัญของ Diva Vacation เราที่ผ่านมาเป็นไกด์ตัวท็อป คุณโดมิน่า
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับคุณโดมิน่า
ยอดรอคอนเสิร์ตพี่เจโอ้โหสุดยอดเลยวันนั้นผมขาสั่นมาก
เอ้าแต่เดี๋ยวคุณโดมิน่าครับผม
พี่
เพิ่งเห็นคุณไปนั่ง First Class อยู่ที่ไหน อะไรสักอย่าง
รอบนี้ก็มีเซอร์ไพรส์
รอบนี้มีเซอร์ไพรส์นะเพราะฉะนั้นถ้ามีทริปของ Diva Vacation อีก เขาแว่วๆมาว่ากุมภาหน้าจะไปดูแสงเหนือที่ไอซ์แลนด์
ใช่
อย่ารอ อย่ารอมาเพราะว่า
มาเลย
จำกัดมากสามสิบห้าที่เท่านั้น
ใช่ ถ้าไม่จองก็หลุดเลยนะฝากไปด้วย
ตอนนี้ pre-order ก่อนเลยได้เลย
ได้เลยนะครับ
ขอบคุณครับป่าพี่เจ
ครับป่าเดี๋ยวเราจะต้องเข้าไปข้างในตอนนี้ให้เดี๋ยวน้องๆที่มาส่งจำนวนหนึ่งวันนี้มาจำนวนหนึ่งนะครับก็ มาโดยเราไม่รู้เซอร์ไพรส์มากนะครับทุกคนก็มา ก็ขอบคุณทุกท่านนะ เราจะให้ดูไลฟ์ตรงนี้ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร อันนี้เจ้าขุนเขาก็ชิวๆ เจ้าขุนสไตล์
เจอสามพี่สามพี่น้องเลยค่ะ
เอาละ ได้ถ่ายรูปครบไหมครบยังถ่ายยัง
ยังไม่ถ่าย
ยังไม่ถ่ายกับพ่ออ่าถ่ายเลยมาอ่ะถ่ายยังลูกถ่ายยังอ่ะ นะฮะเวลาใครที่มาส่งเจ้านายมาดูเจ้านายเจ้าขุนเจ้าหมุนเนี้ยถ้าอยู่แบบเนี้ยกันเองเราให้ถ่ายเลย โอเค ใครได้ถ่ายรูปกับพ่อเนี่ยจะมีสิริมงคลในชีวิต งานการดีเงินทองเข้ามา เรียนดี อ่านี่มา ก็มาถ่ายรูปกัน เซลฟี่ได้ถ่ายด้วยนะ
โอ้ย
ไหนไหนกล้องไหนจ๊ะกล้องนู้นเหรอ อ้าวใครหนีพ่อหนีแม่มาอย่ามาเข้ากล้องนี้นะครับ ใครเจ้านายเขาจะถ่าย ใครหนีพ่อหนีแม่มาอย่าเข้ากล้องนี้นะครับ
มีคนจีนมาด้วย
ใช่เขารู้จัก โอเค นี่เจ้าขุนนะครับนี่เจ้าขุน เนี่ยถ่ายเซลฟี่ให้ด้วย <laughs> มวยบริการเซลฟี่
ได้
อ่าบริการเซลฟี่ต้องอยู่ทางด้านซ้ายมือนะ อ่า ตอนนี้จากที่เป็นแฟนคลับถ่ายรูปก็เริ่มเป็นแฟนทั่วไป เริ่มเป็นแฟนทั่วไปเข้ามาถ่ายรูปมีท่าน เจ้าหน้าที่สนามบินก็มาถ่ายรูปด้วย <laughs> อ่ะ โอเคไหมอ่าอีกอีกอีกสามนาทีสามนาที สามนาทีได้ครับ ขอบคุณนะ อีกสามนาทีนะจ๊ะ ได้เลยได้เลย พี่เซฟฟี่ไม่ได้มือพี่ไม่ว่างละ อ่า คือเวลาแฟนคลับถ่ายกับลูกเสร็จก็ เดินผ่านเฉียวพ่อก็ถ่ายกับพ่อหน่อย โอ้โหวอบวอบ
ดูฟันดีไหมฟันดี
ฟันตอนนี้เริ่มจะดัดฟันแล้วนะครับ
ยัง
ยัง ตอนนี้ยังใสจริง ได้เลยครับ
ของเราต้องรุ่นนี้ ทีเดียว
ใครใครที่อยู่เด็กยุค เก้าสิบ รุ่นไหนก็อย่าฝืนให้มาถ่ายรุ่นนั้นโอเคหนึ่งสอง ขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับ
ถ่ายรูปได้ไหมคะ
ได้เลยครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะจบการไลฟ์เท่านี้เพราะเดี๋ยวจะต้องเข้าไปเช็คอินผ่าน immigration นะครับ นะครับ และนี่ทั้งหมดนี่ก็เป็นบรรยากาศสดๆที่สุวรรณภูมินะครับก็เปิดน้องๆรู้ว่าเราจะไปเที่ยวกันพอดีก็เลยน้องๆรู้ว่าเราจะไปเที่ยวก็เลยมาส่งเราและขอบคุณน้องๆทุกคนที่มาในวันนี้ที่มารอตั้งแต่สี่โมงเย็นนะครับแล้วก็ขอบคุณน้องๆทางบ้านอีกทีในการฉลอง สามสิบ ล้านวิวอย่าลืมว่าเรามีการจัดเอ่อ เจ เอ็ม อี ดี Meet and Greet เจ้านายคนละชั้นวันที่ ยี่สิบ สิงหาที่ลานเซ็นทรัลเวิลด์ตั้งแต่บ่ายสองครึ่งถึงเย็นปิ่นไปด้วยจะหมดไปทุกคนไปด้วยหมดเลย
สมุดคนละชั้น
ตามนั้นนะเออ
บ๊ายบายเดี๋ยวจะเที่ยวเผื่อทุกคนนะคะ
โอเคไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะเอารูปมาให้ดูบ๊ายบาย